ถ้าเราเดินพร้อมกันน่ะแบบว้ายเข้ามาเข้ามาเออเออเออได้แล้วได้แล้วโอเคเข้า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 เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเข้ายัง
แล้วเราต้องรออะไรอ่ะทีเนี้ย
นั่นดิรออะไรวะ
อ๋อนี่ไงรอเข้าเกม หลังจากกระทำการเลี่ยงภาษีโรบล็อกแล้ว IRS ให้ได้ตัดสินใจให้คุณจำคุกตลอดชีวิต เป้าหมายของคุณคือการหลบหนี คลิกแตะเพื่อโต้ตอบกับวัตถุใช้สิ่งใดๆรอบตัวเพื่อช่วย ได้ครับ นะช่วยนะ พี่ช่วยเปิดน้ำก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออแล้วหยิบไม้ส้วมมาไม่บอกไม่กล่าวอ่ะ ซูบส้วม
อาบน้ำแล้วพี่กุญแจโผล่แล้ว
เปิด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  เยี่ยม ไปครับไปครับ
เดี๋ยวนะ ต้องจำของนี่หว่า มันมีอะไรบ้างนะ
หืม
มันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวนะอยู่นี่นี่พี่
95 7อะดิ
ใช่ปะจำได้เหรอ
ใช่ หมี <laughs> ใช่ มั่ว พูดมั่วดิ
มีอะไรบ้างนะ
95 7
มี
หมีพั่ว
เหรอ
หมีพั่ว เบอร์เกอร์แอปเปิล
เนี่ย มีเจ็ด
เดี๋ยวนะ หมีเจ็ด กดทิ้งไว้ได้ปะนะ
ตัวแปด
อุ้ยมองไม่เห็น
ไม่ซูมออกไม่ได้
อุ้ยเจ็ดอุ้ยได้ได้ได้หมีเจ็ดพั่วแปดเหรอ เมื่อกี้หมีอะไรนะหมีพั่ว หมีพั่วเบอร์เกอร์แอปเปิล
เจ็ดพว กแปดเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ห้องนี้เบอร์เกอร์หก
เบอร์เกอร์หกแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอกล้วยส้ม
เอ้ยเบอร์เกอร์อยู่ห้องนี้นะหาเลข
นี่นี่เข้าเข้าเข้านี้เข้านี้เออ ไหนดูดิ
สามสามสาม
สามนะโอเค มุมมองผ่านไหลว่ะ
อุ้ยซูมออกไม่ได้
อะไรนะเมื่อกี้
สาม
<laughs> สาม ลืม ตุดิดเย่ เย่นี่อันนี้ช่ำอันนี้ช่ำ ช่ำ
เออมีอะไรน้ำตาลอันสุดท้ายอ่ะ
อะไรนะ
มีเหลือง เขียว ฉันต้องการบางสิ่งบางอย่างพี่ครีมอยู่ไหนอะ
ครีมเหรอ น่าจะอยู่ นี่ไง อ่า มีตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อะไรนะ ม่วง ม่วง
ม่วงเหลืองดำ เขียว
เขียว
น้ำตาล
ตกลงม่วงหรือน้ำเงินนะ พี่ลืม น้ำเงินดิ
น่าจะน้ำเงินนะ
น้ำเงิน
เออ
เฮ้ยแล้วหัวบังจริงอันนี้ โอ้ย หัวบัง อะไรนะ เหลือง เขียว
ม่วงเหลืองเขียวน้ำตาล
น้ำเงินเธอ
เออน้ำเงินเหรอ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
ไม่เออน้ำเงิน
นี่ไง
เหลือง เออ
อะไรวะจำเราช่วยกันจำหรือเราช่วยกันงงเนี่ย
และอะไรนะที่พี่บอกส้มส้วมอะไรนะ
ฮะ อะไรส้วมนะ
ส้มส้วมนี่เนี่ย
อ๋อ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 มันคือ เนี่ย มันคือห้องขังไง มันคือห้องขังอะ ใช่ไหมล่ะ ห้องน้ำคือห้องขังไง เปิดน้ำตามน้ำส้วม น้ำ เออ ใช่
ส้วม
น้ำส้วม
คือส้วมส้วมไหนที่กดได้เปิดได้เหรอ
ที่มีน้ำอยู่ในส้วมอะฮะ
ห้องแรกซ้ายมือพี่
มันนับจากไหนวะหนึ่งอะนี่ว่าหนึ่ง หนึ่งในซอย เอ้ย
ห้องแรก
ห้องแรก ห้องแรกเปิดไหม
ห้องแรกขวาห้องแรกขวา
ห้องแรกขวา เปิดน้ำนะ อ่า
ใช่ ห้องสองซ้าย
ห้องสองซ้าย โอเค ห้องสาม
ห้องสามไม่มีห้องสี่ขวา
ห้องสี่ขวา
น่าจะหมดแล้วมั้งห้องนี้มันดูไม่ได้
หรอ จริงปะ
ล็อกแล้ว
อุ้ยล็อกอยู่ดี
ห้องนี้มันล็อกอะมองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
ถ้าล็อก สามขวาอีกที
สามขวาเหรอนะ
อืม
หนึ่งสองสามสามขวา เดี๋ยวนะ เช็คก่อน เปิดยัง
ล็อก
เฮ้ย ไม่นะ
แต่พี่ไป
พี่
เอ้า
ฮะ
มันไม่เห็นเปิดน้ำเลย
เปิดอยู่ ไม่เห็นหรอ
ไหนวะ
คนละจอเดียวกันเหรอ
ไหนพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปดูพี่ไปดู
ไปดูดิเออพี่
อ่า ห้องที่หนึ่งนะฮะ เปิดฝั่งซ้ายถ้าฝั่งซ้าย
อ๋อโอเค
ฝั่งขวาด้วยครับ เปิดฝั่งขวาด้วย
อ่ะห้องหนึ่งเหรอ
ใช่ห้องหนึ่งเปิดซ้ายขวาเลยครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ ห้องสองเปิดซ้าย ใช่
อืม
ห้องสองเปิดซ้าย
เปิดแล้ว
ห้องสาม ห้องสามเปิดขวา
โอเค
ห้องสี่เปิดซ้าย
อ่า
แค่นี้
ยังล็อกอยู่
เอาจริงดี นับจากทางไหนก่อนสิ หรือนับซ้ายขวาผิดวะ ถ้านับจากข้างในนี้หรอ เอาใหม่เอาใหม่ลองอันนี้ลองพี่นับจากข้างใน
อ่า ห้องหนึ่งมันมีขวาด้วยเหรอพี่เอ้ยซ้ายด้วยเหรอมันไม่ใช่มันมีเบอร์เกอร์อยู่เหรอ
ฮะ แสดงว่าเรานับจากคนละฝั่งอะดิพี่นับห้องหนึ่งแบบจากแบบเดินเดินเข้ามาตรงโต๊ะอาหารใช่ป่ะ เนี่ยอันนี้คือห้องหนึ่งของพี่เว้ย
เรานับจาก น่าจะในสุดพี่ในสุดเลย
ใช่หรอ
เดินออกมา เออ
เอา อ่า ซ้ายไม่เปิดขวาเปิดห้องหนึ่งห้องหนึ่งเปิดขวา
เอาเปิด อ่ะ
อ่า ห้องสองเปิดซ้าย
อ่ะ
อ่า สองเปิดซ้ายนะ ห้องสาม ห้องสามเปิดขวา
อืม
ห้องสี่เปิดซ้ายขวา
เฮ้ยเสียงมีเสียงว่ะเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
หุย เย้
นี่อะไรทางออก
อิสระแล้วดิ
ตลอดเลย
อิสระยัง อ้าว ยังไม่อิดเหรอ
นะ
อุ้ยเสียงอะไรแอดแอดอ่ะ อุ้ย หน้าจุ่ม นี่ป่ะประตูนี้ป่ะ อุ้ยไต่ได้ด้วยเหรอ
กุญแจอยู่กับตำรวจ
หา อือหือ ซูมแบบใด เป็นชุดตำรวจแล้วยังไงอะ โอ้ แล้วเขายิ้มฟันสวยซะด้วยอ๋อเหมือนเขาฝังไว้ข้างรถเข็นนะดิ ใช่ไหม เขาฝังไว้ข้างรถเข็นแล้วเขาถ่ายรูปทำไมวะ เป็นในนะแล้วพี่ว่าพั่วอยู่ในนี้เนี่ย
ได้ไหน
เนี่ยตู้เนี้ย มันเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ป่ะพี่ว่านะเฮ้ยมีรหัสใช่ใช่
เปิดดูหรอ
มีรหัส4ตัวจ้า มาอีกแล้วจ้ารหัสจ้า ขยันเข้ารหัสขยันเข้ารหัส
รหัสอยู่ไหนวะเนี่ย ยากละอันนี้ยากละ
เดี๋ยวนะรหัส4ตัวนะรหัส4ตัว แป๊บนึงนะพี่ขอคิดก่อน เราจะหารหัสจากไหนได้บ้าง
ตัวเลขเหรอ
ใหญ่ อะไรคือใหญ่ ถังขยะ ใหญ่ โถส้วมอ่ะต้องมีอะไรหรือเปล่า เลขเหรอ เลข4ตัวเลข4ตัว เดี๋ยวนะพี่ว่าไอ้นี่มีประเด็น ไอ้อันเนี้ยไอ้บาร์เนี่ยบาร์โหนเนี่ย คิดว่าไง เราสามารถนับมันเป็นตัวเลขได้ไหม พี่ว่าได้นะ
สองสอง
เนี่ยไอ้ข้างเนี้ยมันมีเยอะกว่าไง ใช่ไหม
ไหนวะ
นี่ไงข้างที่พี่ยืนเนี่ยมันมีลูกเหล็กเยอะกว่าไงใช่ป่ะ
อ๋อ อืม
เป็นไม่ได้นะ24เหรอ2400เหรอ อ่ะลอง
ลองดู
2 4 0 0เงียบกริบเงียบกริบ0042อ่ะ00 0042 4 2เงียบกริบ
ได้เวลาปวดหัวแล้ว
โอ้ยปวดหัวจริง
น่าจะเป็นในการนับอุปกรณ์นะผมว่า
อะไรนะคะ
นับอุปกรณ์อยู่
นับอุปกรณ์เหรอ
สามสองสอง หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า สามเอ้ยอะไรวะ3229ไหม
3229เอา เอ๊ะ
ไม่ได้ว่ะ
ลองสลับกันดู ไอ้ตรงตุ้มน้ำหนักอ่ะมันมีเขียนไว้ด้วยนะเขียนเลขไว้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ20 10 10 5ไม่ใช่0 50 40 30เกี่ยวอะไรปะวะ30ตรงนี้5 5อยู่บนนั้น
นับรวมกันได้เท่าไหร่พี่
1 2 3 4เนี่ยพี่ว่าไอ้ลูกตุ้มนี่แปลกๆนะ มันมีตัวเลขด้วยอ่ะ มันเชื่อมโยงไงวะ แกดแพดแล้วอันนี้
310
5305เฮ้ย5305
นะ
5305
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะอย่างจีเนียส เป็นไง
ทำไงอ่ะ
โอ้คนฉลาดนะอันนี้หยิบพวกมาก่อนเดี๋ยวบอก นี่พามาดูพามาดูพามาดู นี่ ซูมซูมอันนอนซูมซูมอันนอนนี้นี่อันที่อยู่พื้น ไง
อ๋อ เฮีย เอาว่ะ
จีเนียสขุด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  เย
มาแล้ว
้ เป็นอิสระ เย้ ว้าว ฉลาดสุดๆไปเลย
เอาว่ะเฮ้ยอะไรรอดว่ะ
ฉลาดเกินอันนี้